สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็น พิมพ์ใหญ่ชายจีวรบาง บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ วรรณะท่านนี้จะออกสีเหลืองขมิ้นนะครับ หนึ่งใน สิบแปด สิบเก้า สีที่ครูตรียมประไว้ได้กล่าวไว้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนสมาชิกท่านใด ได้รับชมแล้วก็ติดตามพ่อใหญ่มหามาโดยตลอดเนี่ย ก็จะรู้นะครับว่า วรรณะพระสมเด็จเนี่ยจะมีหลากหลายสีหลากหลายวรรณะนะครับ เช่นสีน้ำนม สีจำปี สีงาช้าง สีดินดิบ สีน้ำข้าว สีก้านมะลิแห้ง สีขี้เถ้า สีลาน สีมะกอกสุก สีแตกลายสังคโรค แตกรากผักชี แตกลายงา สีเหมือนเมล็ดพิกุล สีช็อกโกแลตอ่อนๆ สีพิกุลแห้ง สีเหลืองขมิ้น สีเหลืองฟักทอง หรือว่าสีมะกอกสุกนี่นะครับ เป็นสีที่ครูเตรียมประไว้ได้กล่าวไว้ในในหนังสือของท่านนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นองค์ต่อเนื่องจาก คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งพ่อใหญ่มหาก็ได้ เล่าได้ชี้แจงแบบยาวๆเลยนะ คลิปก่อนหน้านี้ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่คอมเมนต์มา คำถามของท่านเนี่ยพ่อใหญ่มหาบอกเลยว่า เปิดคอมเมนต์สาธารณะ ความคิดสร้างสรรค์ถามแบบกัลยาณมิตร พ่อใหญ่มหาก็จะรู้ รู้โดยในจากคำพูดของท่านนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เพื่อนสมาชิก เจ้าของกระทู้ถ้าท่านอ่านเจอท่านกำลังชม ถ้าพูดไป กระทบ กระเทือน จิตใจของท่านก็ กราบ ประทานอภัยมาณโอกาสนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าท่าน ถามมาแบบกวนๆแบบเกรียนๆท่านก็จะได้รับคำนั้นกลับไป ถ้าท่านถามมาดีเป็นกัลยาณมิตร เราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์องค์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ อ บอกไปยาวเลยทีเดียวในคลิปนั้นนะ สมาชิกท่านใดเพิ่งเข้ามาใหม่ก็อาจจะงงๆ ท่านก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในช่องมหาส่องพระบ้านนะครับ พ่อใหญ่มหานี้ ได้บอกมาทุกกระบวนท่าในการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เจาะพระสแกน ค่าหา มวลสาร ขมิ้น ลงเหลืองหรือแดง หรือแม้กระทั่งเอาน้ำส้มสายชูมาล้าง หรือต้มน้ำเดือดๆ ใส่น้ำอุ่นๆมาใส่หรือแม้กระทั่งเอาแม่เหล็กมาดูดมาดึงนะ ทุกอย่างพ่อใหญ่มหาได้พิสูจน์ให้เห็นนะให้เห็นใน คลิป ทุกคลิปในช่องมหาส่องพระบ้านท่านอยากรู้เรื่องอะไรนะ แล้วพ่อใหญ่มหาก็บอก อยู่เสมอว่า เรา โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชม เราเชื่อแบบไหนเราก็ศึกษา แลกเปลี่ยนสะสมตามนั้น นะครับแสดงว่าเจ้าของกระทู้ที่พ่อใหญ่มหาตอบไปเมื่อก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ท่านไม่เข้าใจ ที่พ่อใหญ่มหาบอกว่า ชอบแบบไหนก็สะสมแบบนั้น แล้วท่านก็พ่วงท้ายนะ แนบพ่วงท้ายมาว่าอย่าพูดว่า ศึกษา ด้วยความชอบ ส่วนตัวสะสมด้วยความรักส่วนตัวเพราะมันจะเป็นคุณค่าในการพูดในการแสดง เป็นหลักฐานในการ บอกแบบผิดๆของคนที่จะเข้ามาดูในภายหลังท่านบอกอย่างนั้นนะคำพูดที่แนบท้าย พ่อใหญ่มหาก็บอกเลยว่าเราถ้ามีโยนิโสมนสิการที่แตกต่างกันตรรกะในการมองไม่เหมือนกัน ดังนั้นอยู่ที่ ท่านจะศึกษาแบบไหน นะครับ ถ้าท่านคิดว่าสากลไปเหนือก็ขายได้ไปใต้ก็ขายดีไปอีสานก็ขายออก เรียกว่าเหมือนเพชรเหมือนทอง ไปที่ไหนก็ขายได้คือสากล แบบนั้นท่านพยายามพูดแบบนี้ ก็กลุ่มสมาชิกสถาบันของท่านก็ไปแบบนี้ ไม่ผิดหรอกครับที่ท่านจะพูดไปแบบนั้นเพราะนั่นคือธุรกิจเครือข่าย ที่ท่านมีนะแต่ฝ่ายที่เป็นอนุรักษ์เขาก็เป็นอย่างที่พ่อใหญ่มหาบอกพ่อใหญ่มหาพูดพ่อใหญ่มหานำชี้แจงอยู่นี้นะครับ ด้วยความเคารพนะครับนี้พ่อใหญ่มหาพูดกับคนที่เป็นกัลยาณมิตรนะแต่คำพูดที่แรงๆที่กินเกียนนะแรงมาแรงกลับพ่อใหญ่มหานี่ ชอบครับคนประเภทนี้ถ้าแรงมาแล้วเราไปนิ่มเราไปนวลเราไปธรรมะใส่เนี่ยพวกนี้จะไม่รู้สึกตัวนะครับ ท่านจะอยู่ในยุคไหน สมัยไหน แรงมาแรงกลับเกียนมาเกียนตอบจบนะครับเออ องค์นี้นะเพื่อนสมาชิก หลังเป็นหลังดอกพิกุลนะครับหลังดอกพิกุล จุดที่เขา จุดที่เขาเปลี่ยนมือกันนะนะ คือพ่อมหาบอกไปแล้วนะ องค์นี้ก็มีนะมีเหมือนองค์ก่อนหน้านี้ที่พ่อมหานำนำบอกไปนะ เห็นเส้นนี้ไหมครับเนี่ย ทุกคนยังไม่สังเกตนะเพื่อนสมาชิก ท่านใดที่ดูคลิปนี้ท่านโชคดีสุดนะอันนี้หมายถึงว่ากลุ่มที่ที่อยากจะขายพระนะ กลุ่มที่อยากจะซื้อพระมานะ หรือว่าท่านซื้อมาเก็บซื้อมาบูชาหรือซื้อมาเพื่อที่จะไปขายต่อก็ไม่เป็นไรนะ เรียกว่า ฟังเป็นประสบการณ์ท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน มาจากที่ไหน นะ พ่อใหญ่มหาก็ ก็ไม่บอกหรอกครับว่าพ่อใหญ่มหาได้เคล็ดลับนี้มาจากไหนแต่ว่า ครูบาอาจารย์บรรดามีที่ท่านออกคอร์สขายองค์ความรู้ขายหนังสือ ทุกอย่าง เวลาเกือบยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาที่พ่อใหญ่มหาไปอบรมกับท่านเหล่านั้นน่ะ ท่านก็บอกไม่เหมือนกันหรอกครับ ว่าไปแล้วท่านก็สอนไม่เหมือนกันท่านก็ชี้แนะมุมที่ต่างกัน แต่เราประมวลเราเก็บเราสะสมมา หรือแม้กระทั่งสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเพชรอย่างเงี้ย ระดับ ติดท็อปสิบเลยนะ ของเมืองไทยเลยนะ ดีกรีท่านก็จบ ปริญญาเอกเหมือนกันนะ ท่านก็สอนพระใน YouTube ก็มีนะคลิปเก่าๆใน YouTube ก็เยอะนะ ท่านคนนี้ท่านบอกเลยว่าถ้าใครจะพูดว่า สมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเพชรเนี่ยไม่ต้องมาคุยกับท่านเพราะว่าท่านไม่เชื่อ นะ แต่พ่อใหญ่มหาไปศึกษากับท่านเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าเนื้อปูนเพชรนี่มี มีจริง พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้ไปโต้แย้งไม่ได้ไปขัดแย้ง เราเป็นลูกศิษย์เราเสียเงินเข้าไปเพื่อที่จะไปฟังไปเอาความรู้นิ่งสงบรู้แจ้งศึกษาแยกแยะวิเคราะห์เทิดทูนบูชาท่านเป็นครูคนหนึ่งนะ ส่วนจะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่เราเพราะว่าเราเราเต็มใจที่เราจะเข้าไปแล้ว เราก็ต้องเป็นศิษย์ที่ดีนะ อันนั้นเมื่อเกือบ เกือบสิบกว่าปีที่แล้วนะ แต่พ่อใหญ่มหาก็สังเกตนะสังเกตคำพูดของท่านตอนนี้สังเกตคำพูดของท่าน สังเกตการแสดงออกของท่าน แล้วพ่อใหญ่มหาก็ เชื่อโดยในว่าตอนนี้ ท่านคิดผิดนะท่านคงรู้ว่าท่านคิดผิดท่านบอกว่าเนื้อปูนเพชรไม่มีในยุคนู้นนะยุคเกือบสิบกว่าปีที่แล้วท่านบอกไม่มีจริงแต่พอโลกมันทันสมัยขึ้น อุปกรณ์มันทันสมัยขึ้น แล้วก็การวิเคราะห์การแยกแยะการตรวจค่าหาอายุมวลสารพระสมเด็จมันทันสมัย ด้วยเครื่องมือที่เรามีอยู่ตอนนี้ จึงสรุป ว่าเนื้อปูนเพชรมีจริงการสร้างจริง เห็นไหม สุดท้ายท่าน อาจารย์ท่านนี้ท่านก็ จะไม่พูดถึงนะ การไม่พูดถึงของท่านการไม่กล่าวถึงของท่านการนิ่งเงียบของท่าน ในเรื่องสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเพชรเนี่ย แสดงว่าท่านท่านยอมรับแล้วแหละว่ามีจริง โดยในมีจริงแต่เนื่องจากว่าท่านเป็นเซียนระดับ ท็อปสิบเนี่ย ท่านจะมารับทีหลังว่าเนื้อปูนเพชรมีการสร้างจริงก็จะเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยม <laughs> ผิดเหลี่ยมพ่อใหญ่มหาเข้าใจความรู้สึกท่านตอนนี้นะ ท่านก็เลยนิ่งเงียบสงบ นะเพราะท่านรู้โดยในว่า สมัยก่อนท่านคิดผิดมาตลอดว่าเนื้อปูนเพชรไม่มีการสร้างจริงแต่ด้วยวัตถุที่ทันสมัยมากขึ้น นะการตรวจทันสมัยมากขึ้นนี่ มีจริง นะท่านก็เลยเงียบสงบนะนี่แหละ ผู้รู้เขาจะเป็นอย่างนี้นะ ผู้รู้เขาจะเป็นอย่างนี้ก็จะไม่พานทีหลังไอ้พวกที่แบบพานหาเรื่องแล้วก็ต่อสู้เรียกว่ายึดติดในองค์ความรู้ของเราเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดตลอดถึงแม้ว่าพิสูจน์ได้แล้วว่ามันมีจริงเขาก็ไม่ยอมรับเพราะว่าเขากลัวเสียเหลี่ยมไอ้พวกเนี้ย พวกนี้คือน่ากลัว น่ากลัวมากมีเยอะในแวดวงสถาบันการศึกษาพระเครื่องเนี่ย แต่อาจารย์ท่านเนี้ย เมื่อท่านรู้ว่าที่ท่านมองพูดคิด มาตลอดครึ่งชีวิตท่านนี่ว่าไม่มีจริงแต่สุดท้ายจากหลักฐานเครื่องมือที่ปรากฏชัดเจนว่ามีจริงท่านก็ ท่านก็ไม่ไม่มา ต่อล้อต่อเถียงท่านก็สงบนิ่งรู้ รู้โดยในว่ามีจริงนะนี่แหละคือลักษณะอาการของผู้รู้ก็จะเป็นแบบนี้เวลาเมื่อมาเจอหลักฐานที่ปรากฏชัดแจ่มแจ้งนะ พ่อใหญ่มหาก็นำมากล่าวให้กับเพื่อนสมาชิกได้ รับรับทราบกันในเบื้องต้นว่า จุดที่เขาแบบ เห็นแล้วจ่ายตังค์เลยเนี่ยคืออันนี้คือเป็นเป็น final เลยนะ รอบสุดท้ายเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ส่วนปริแยกแตกเล่าลานอะไรเนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะเส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกหรือว่ามุมต่างๆหรือว่าจุดต่างๆแล้วก็พ่อใหญ่มหาก็ก็บอกมาแล้วนะ ไม่นานมาเนี้ย ชื่อคลิปบอกว่าจุด จุดจ่ายตังค์จุดเปลี่ยนมือเนี่ยเพื่อนสมาชิกลองพิมพ์เข้าไปในช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ยพิมพ์ว่าจุด จ่ายตังค์หรือว่าจุดเปลี่ยนมือนะจุดตายพระสมเด็จเนี่ยพิมพ์เข้าไปขึ้นมาให้เลยนะชื่อคลิปนั้นก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะ ส่วนคลิปเนี้ยนะถ้าเราเห็นลักษณะ เขาจะ บิดขึ้นข้างบนหรือว่าเอียงขึ้นข้างบนหรือว่าไม่ตรงเอาง่ายๆไม่ตรงก็จะเอียงขึ้นนะ มากบ้างน้อยบ้างนะ ท่านก็จับพลิกดูนะ พลิกหน้าพลิกหลัง ดูนะ รับรองท่าน ท่านได้พระแท้แน่นอนนะ หรือว่าท่านเจอแล้ว ท่าน มีปัจจัยไม่มากพอ ท่านก็ลองคุยกับเจ้าของพระดูนะ <laughs> ถ้าหากว่าบุญสัมพันธ์กันท่านคงได้นะ จ่ายจ่ายไปก่อนครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งทำยังไงก็ลองตกลงกันดูหรือว่า ท่านจ่ายไปแล้ว ท่านครอบครัวไม่เดือดร้อนก็ก็จ่ายไปนะ ถ้าท่านชอบนะ ท่านจะไม่เจออีกแล้วอย่างเงี้ยถ้าท่านเจออย่างเงี้ยท่านรีบจ่ายนะ รีบจับไว้ก่อนนะ ก็อย่างว่าแหละครับถ้าหากว่าเราไม่มีบุญหรือว่าบารมีเราไม่พอหรือว่า บุญสัมพันธ์ที่จะไม่ได้ครอบครองเราเราก็คงไม่ได้ครอบครองนะ ปาก รับปากกับเจ้าของพระว่าเดือนนั่นจะมาเอาเดือนนี้จะมาเอา ถึงคราวแล้ว เรามีเงินเราพร้อมเรามาเอาเจ้าของพระปล่อยไปแล้ว มีเหตุการณ์อย่างพ่อใหญ่มหาเคยเจอนะ เอ่อ เพราะว่าเจ้าของพระเขาอาจจะ ร้อนเงิน หรือว่าเขาอาจ เรียกว่าต้องใช้เงิน ก็หรือหรือไม่เขาไม่เดือดร้อนเงินเขาไม่ต้องการใช้เงินแต่ว่าบุญเราอะนะ บุญเราอาจจะไม่สัมพันธ์กับกับท่าน นะ ท่านก็ไปไปจากเรานะ นั่นแหละให้หมายความว่าหมายให้รู้ว่า ถ้าเราเจอเนี่ยเจอจุดที่พระมหาบอกเนี่ยถ้าหากว่า ท่านพร้อมท่านก็รีบจับเลยในในคราวแรกเลยนะ คราวแรกท่านจับเลย เอ่อเหมือนพ่อใหญ่มหา มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะ ก็เคยหลุดมือไปอย่างนี้แหละนะด้วยความพร้อมของเราหลายๆอย่างนะ หรือว่าบุญบารมีเราไม่ไม่พร้อมที่จะครอบครองท่าน เราก็ไม่ได้ท่านมาครอบครอง แต่ว่าถึงคราวที่เราจะได้ครอบครองเนี่ยคนอื่นมาจับนะคนอื่นก็มีกำลังกว่าเราเขามาจับ เขาก็ปล่อยหลุดมือทั้งที่เขา เขาก็ถือว่าเขาเป็น เป็นเซียนท่านหนึ่งแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นจุดตายเหมือนเรานะ มีอยู่เหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่พ่อใหญ่มหาไปเดินที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะที่เขามาเปิด อ่าเรียกว่ามาเปิดกิจกรรมมหกรรมพระเครื่องนะถ้าท่านใดเป็นคอพระเครื่องนะ ท่านคงทราบดีนะเป็นสมาคมใหญ่นะสมาคมนี้เขาจะ เขาจะจัดที่นี่ตลอดนะเขาไม่ได้ไปจัดที่อื่นเวลาเขาจัดต้องอลังการอย่างเดียว <laughs> ที่ศูนย์ราชการ พ่อใหญ่มหาก็เดินดูนะ เดินดูแล้วก็ไปเจอองค์องค์หนึ่งนะ มีเจ้าของก็ถืออยู่แล้วนะ พ่อใหญ่มหาเป็นคนที่สองคนนี้เขาถืออยู่แล้วก็ถือก่อนพ่อใหญ่มหา ดูลักษณะการแต่งกายดูลักษณะท่าทางการพูดการจาเขามีองค์ความรู้นะคงเป็นระดับ ระดับเรียกว่าระดับมีองค์ความรู้ที่จะได้พระองค์นี้ไปครอบครองนะ เขาพูดแล้ว เหมือนเขา จะจับไม่จับจะปล่อยไม่ปล่อยนะ สุดท้ายเขาปล่อยนะ เขาปล่อยเพราะพ่อใหญ่มหายืนข้างๆเขาในฟังเขาพูดนี่รู้เลยว่าคนเนี่ยมีภูมิระดับไหน แล้วพ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้จับพระองค์นี้ด้วยแค่แค่มองมองมองพระ ที่อยู่ในมือเขาอ่ะทุกครั้งที่เขาพลิกทุกครั้งที่เขาส่องพ่อใหญ่มหาก็เห็นแล้ว ในใจว่าถ้าจะเป็นของเราขอให้องค์นี้เป็นของเรา ถ้าคิดว่าบุญบารมีไม่พอก็ก็คงไม่ใช่แต่ เราคิดว่าปัจจัยเราเนี่ย มีเท่านี้วันนี้ นะมีเท่านี้ ถ้าหากว่า จะเป็นของเราก็ขอให้อยู่ในปัจจัยวงเท่านี้ <laughs> ภาวนานะแล้วก็ สมเด็จเป็นจภาคีอยู่ที่คอนี่ก็ภาวนา ระลึกท่านว่าให้ช่วยอยากได้องค์นี้นะ ปรากฏว่าคนที่ จับพระมือแรกอะนะ เขามองยังไงก็ไม่รู้นะพลิกยังไงก็ไม่รู้นะ หรือว่าเขาพูดยังไงก็ไม่รู้นะ ทั้งทั้งที่เขาคุยกันเกือบสามสิบนาทีนะกับเจ้าของพระ สุดท้ายเขาวางวางเขาก็ ไปต่อ พ่อใหญ่มหาเห็นเขาวางปั๊บ จับเหมือนจับเนี่ยเหมือนกับท่าน กระโดดขึ้นมามือเองอะความรู้สึกอย่างนั้นนะนะ <laughs> จับปั๊บเหมือนท่านกระโดดขึ้นมาใส่มือเราแล้วพลังแบบโอ้ขนลุกทั่วร่างเลยนะ ถาม เท่าไหร่ครับ เขาก็บอกมาในจำนวนเงินที่เรามีอยู่ จ่ายตังกลับบ้านเลยครับ <laughs> จ่ายตังกลับบ้านเลย คือคือไปต่อไม่ได้นะไม่ได้เดินทั่วงานเพราะไม่มีตังค์และตังค์หมดแล้ว <laughs> เล่าสู่กันฟังนะครับ คือองค์นี้นะ นี่คือด้านหน้านะครับ แล้วก็มาดูด้านด้านหลังนะ เนี่ยเห็นไหมครับรอยปริเห็นไหมครับรอยปริแยกเห็นไหมครับรอยปริแยกนะ เนี่ยเราดู ดอกพิกุลนะ เนี่ยแต่ละดอกก็มีเก้าแฉกนะ เนี่ยรอยปริแยกนะจะให้เพื่อนๆได้เห็น ได้เห็นใกล้ๆกันนะ เป็นยังไง เนี่ยนี่คือจุดจ่ายตังจุดเปลี่ยนมือบอกแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าวันณะสีท่านจะเป็นแบบนี้นะพวกขายพระเขาก็จะบอกว่าเออ แบบนั้นแบบนี้นะ แต่ถ้าหากว่าใครขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากใครได้ไปไปเยี่ยม บ้านหรือว่าไปชมพิพิธภัณฑ์พระของท่านกำนันชูชาตินะที่พุทธมณฑลสายสี่นะ ถ้าท่านเห็นแล้วนี่ท่านจะ ท่านจะภูมิใจนะท่านจะดีใจท่านจะเหมือนกับท่านได้ได้มีดวงตาเห็นธรรมนะเพื่อนๆสมาชิกเอาเอาแบบนั้นเลยนะ เหมือนท่านมีดวงตาเห็นธรรมเลยนะเพราะว่า พระที่เขาขายไลฟ์สดที่พวกเซียนเขาขายไลฟ์สดองค์ละยี่สิบห้าล้านท่านคงจำได้ใช่ไหมครับ ไลฟ์สดขายพระกันเอาเงินยี่สิบห้ามัดมากองตรงหน้าบอกว่ายี่สิบห้าล้านบาทยี่สิบล้านบาทเนี่ย พระที่บ้านท่านกำนันโอ้โหมันแตกต่างกับพระพวกนี้เลยนะ ไม่เหมือนกันเลยนะต่างกันกับฟ้ากับเหวเลยนะ แล้วเราเราเป็นใคร <laughs> พวกเราชาวบ้านธรรมดาเป็นใครอะทีเนี้ย ซึ่งไม่มีเงินไม่มีทองไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มี อ่าเรียกว่าไม่มีอำนาจทางสื่อเหมือนพวกเซียนทั้งหลายพวกเราเป็นใครอะเห็นไหม ดังนั้นถ้าเรามีพระของเราไปเหมือนกับท่านเหล่านั้นเนี่ยโอ้โห สุดยอดแล้วนะ เนี่ยเพื่อนๆดูองค์นี้นะ และแปลกอย่างหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกพระสมเด็จเนี่ยองค์เนี้ยหรือองค์ที่ท่านมีอยู่องค์เนี้ย เราไปเราเราเอาไปใส่กรอบทองคำนะ ใส่กรอบทองคำฝังเพชรนะ โอ้โหแบบขึ้นสวยผ่องเลยนะเพื่อนสมาชิก แต่เวลาเราแกะออกจากกล่อง ตลับทองนะมาดู มาส่องก็ธรรมดานะ เรียกว่าธรรมดามากนะไม่ไม่มี คือท่านยังไม่ผ่อง เท่าไหร่นักนะ ยังไม่ผ่องเท่าไหร่นักนะ คือความงามมันจะต่างกันกับเรียกว่าเอาเรียกว่าเป็นเปลือกนอกกันแล้วกันนะ คนเราไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งก็อย่างว่านะพอเอาเข้าตลับทองคำปั๊บโอ้โหผ่องเลยนะ เป็นเรื่องจริงอันนี้พ่อใหญ่มหาผ่านมากับตานะ เนี่ยเห็นไหมครับนี่องค์นี้ งดงามนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เนี่ย ถ้าเราถ้าเราเห็นพระสมเด็จของท่านกำนันสุชาติเนี่ยโอ้โห พระเราอยู่ในมือเราตอนนี้ ไม่ต่างกันกับของท่านเลยนะ สีสันวันนะเนี่ย ถ้าไปดูกับของเซียนไปเทียบกับของเซียนที่เขาขายพระองค์ยี่ห้าล้านท่านอย่าไปวิตกท่านอย่าไปกังวลนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เม็ดหยกนะครับนี่คือเม็ดหยกเขียวๆนี่เม็ดหยกนะครับนี่นี่คือรอยปรินะครับ เนี่ยรอยปริเดี๋ยวพ่อเยี่ยมหาให้ดูแบบใกล้ๆนะครับ นี่แหละจุดจุดจ่ายตัง ของหลายๆท่านนะ เอามาพ่อเยี่ยมหาบอกเลยนะไม่ไม่ได้ปิดบัง ไม่ได้ปิดบัง เนี่ยเห็นเห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็งามเท่านี้แหละครับ พระแท้ เห็นไหมครับเม็ดหยก เม็ดหยกใหญ่มากนี่รอยปริเห็นไหมครับรอยปริ นี่ก็เม็ดหยกนะครับเม็ดแดงเม็ดดำ อย่างนี้ก้อนผงพุทธคุณนะไม่ใช่เม็ดพระธาตุนะ นี่ไหมเกศท่านก็จะยุบไปหาพื้นพระแล้วก็สะบัดขึ้นมาเนี่ยพาดผ่านซุ้มระฆัง เพื่อนๆดูพระพักตร์ท่านเลยครับโอ้โหเม็ดหยกเยอะเลยนะ เม็ดหยกเม็ดหยก เม็ดดำ เม็ดแดงเห็นไหมครับนี่ เนี่ยเม็ดแดงเนี่ยเม็ดแดง เห็นไหมเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆดูพระเนี่ย เห็นไหมครับดูมือเขา จะไม่เรียบตึงนะ เนี่ย ครูบาอาจารย์ เพื่อนๆก็ ศึกษามาแล้วก็แยกแยะนะแยกแยะวิเคราะห์ ให้เป็นองค์ความรู้ของเราเองเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โหเม็ดหยกเขียวสวยงาม เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ รอยปีรอยแตก เนี่ยรอยปีรอยแตก ก็จะมีปริออกบ้างแตกบ้างตึงบ้างเนี่ยนะพระสมเด็จต้องเป็นอย่างนี้นะ พระยมหาอยากให้เพื่อนๆไปนะมีโอกาสก็ไปดู พิพิธภัณฑ์บ้านของท่านกำนันสุชาตินะ ก็อาจจะ ถามไถ่ท่าน ท่านก็จะให้ถ้าท่านว่างท่านก็จะออกมาต้อนรับพวกเรา อธิบายพวกเราฟังนะ เพื่อนๆดูสิ เห็นไหมครับนี่เม็ดเม็ดหยก เยอะนะครับ เม็ดหยกเยอะนะครับวงเนี้ย หลายเม็ดเลยนะ เม็ดหยกเหมือนแก้วเลยนะเหมือนแก้วเขียวเลยนะเพื่อนๆองค์เนี้ยส่องกลางแดดเนี่ยโอ้ระยิบระยับเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เยอะเลย นี่คือด้านหน้านี่เม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดงก็มีรอยปิรอยแตกออกชัดเจนนะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะ ดูด้านหลังดูดอกพิกุลเห็นไหมครับ ดอกพิกุลก็จะมีแฉกต่างๆแฉกเล็กแฉกใหญ่ขึ้นเก้าแฉก เนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเนี่ยอยู่ในดอกพิกุลดอกเดียวเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เม็ดหยกนะครับเขียวๆเล็กๆเนี่ย เขียวๆเล็กๆนี่คือเม็ดหยกนะครับเนี่ย ที่พระมหาชี้นี่ดูด้านข้างนะปีแยกเห็นไหมครับ นี่ก็เม็ดหยกอีกนะครับเนี่ย เม็ดหยกนะครับเนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างนี่ปริแยกนะ สวยงามนะครับ เรียบบ้างตึงบ้างปริแยกบ้างเนี่ยพระแท้ ดูแต่ละจุดเห็นไหมครับโอ้โหแบบงดงามนี่ก็เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกนะ เม็ดแดงนี่เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยก เม็ดขาวเนี่ย นี่ก็เม็ดหยกนะครับเม็ดหยก นี่เม็ดดำ ดูร่องรอยการปริแตกของท่านนะครับนี่ เรามาดูด้านข้างบ้างนะ เนี่ยเพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ นี่คือด้านข้าง เพื่อนๆดูสิครับ เม็ดแดง บ่อน้ำตาเนี่ย โบราณท่านเรียกว่าบ่อน้ำตานะ เราเราอย่าไปวิตกกังวลว่าพระแท้ต้องขายได้ ไปอีสานก็ขายออกไปใต้ก็ขายดีไปเหนือก็ ขาย ได้ นะ ถ้าขายไม่ได้อย่างเงี้ยไปอีสานก็ขายไม่ออก ไปใต้ก็ขายไม่ได้ไปเหนือ ก็ขายไม่ตก จิตก็วิตก แย่เลยนะทีนี้เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดแดงสิครับ เห็นไหมครับ เม็ดหยกเม็ดแดง ดังนั้นเวลาเราไปเจอ พระสมเด็จเนี่ย แท้เนี่ยท่านพระแท้เขาเขาแตกต่างกันนะนะ อยู่ที่เนื้อเวลา โอกาสเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ดูเม็ดนี้ สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ